สวัสดีครับ วันนี้ผมมากับ map Toilet Tower Defense นะครับขั้นแรกขอปิดเสียงเพลงก่อน โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลง Endless มีซีใน Toilet Tower Defense เนี่ย มีอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตใหม่นี้เป็นอัปเดตเกี่ยวกับ season pass season สองซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่น เพราะตอนนี้ก็มาเล่นลง Endless เนาะ และก็พยายามลง ลงเพื่อเอา เอ็กซ์ พี นะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอน wave เก้าสิบ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง wave หกสิบหก แล้ว ตอนนี้ก็ยังไหวอยู่ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนถึง wave เจ็ดสิบ wave แปดสิบแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึง wave แปดสิบ แล้ว เดี๋ยวก็จะ warp ไปตอน wave ที่ผมใกล้จะแตกเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แพ้แล้วนะครับ ไปประมาณร้อยหก wave ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ bye bye.